วันนี้แบกกล้องตลอนเที่ยวจะพารถบ้านราคาถูกขึ้นชมภูเก้าง้อ ตำบลนามาลา อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ภูเก้าง้อ ถนนลอยฟ้าท่ามกลางสายหมอกถนนหมายเลข 2113 เส้นด่านซ้ายนาแห้วที่เป็นถนนลัดเลาะตามภูเขาคดโค้ง ถ้าได้มองดูจากด้านบนจะคล้ายกับเลข 9 นั่นเอง และยังเป็นจุดชมทะเลหมอกสวยอลังการ ที่จะมีสายหมอกทอดยาวไปตามทางเหมือนกับสายน้ำแบบนั้นเลยค่ะ โดยตลอดถนนทั้งสองฝั่งก็จะมองเห็นผืนป่าสีเขียวได้แบบไม่มีอะไรมากั้นอีกด้วย ซึ่งที่จุดชมวิวภูเก้าง้อนั้นถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปแห่งใหม่ในอำเภอนาแห้วอากาศเย็นสบายมากๆยิ่งถ้าในช่วงเช้าด้วยแล้วก็ แนะนำว่าถ้าเจอทะเลหมอกต้องไปในช่วงเช้าๆของหน้าฝนค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงมกราคม ถึงจะมีลุ้นได้เห็นหมอกเยอะๆปังๆรับรองว่าน่าจะได้รูปสวยๆออกมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครแพ้ความขี้เกียจและไม่อยากตื่นเช้าๆก็ยังมาถ่ายรูปที่จุดชมวิวได้นะคะ เพราะก็ยังสามารถเห็นวิวภูเขาสวยๆปังไม่แพ้กันเลย และด้วยความที่เป็นถนนโค้งหักศอกลงเขา จะค่อนข้างอันตรายมากๆนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ความระมัดระวังในการขับรถ และดูบริเวณที่จอดรถกันดีๆค่ะแม้ว่าจะมีการขยายถนนเพิ่มเติมแล้วก็ตาม ยกให้ที่นี่เป็นอีกถนนสวยๆของประเทศไทยที่ต้องไปแชะเช็คอินกันเลยค่ะมุมสวยปังธรรมชาติโดนๆแบบนี้สายเที่ยวรักการถ่ายรูปแบบเราเราจะพลาดได้ยังไงเนอะไปค่ะเตรียมทริปเที่ยวเลยไปแวะที่ถนนเลข 9 ภูเก้าง้อแห่งนี้กันเลยค่ะ ซึ่งที่จุดชมวิวภูเก้าง้อนั้นถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปแห่งใหม่ในอำเภอนาแห้วอากาศเย็นสบายมากๆยิ่งถ้าในช่วงเช้าด้วยแล้วก็ แนะนำว่าถ้าเจอทะเลหมอกต้องไปในช่วงเช้าๆของหน้าฝนค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงมกราคม ถึงจะมีลุ้นได้เห็นหมอกเยอะๆปังๆรับรองว่าน่าจะได้รูปสวยๆออกมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครแพ้ความขี้เกียจและไม่อยากตื่นเช้าๆก็ยังมาถ่ายรูปที่จุดชมวิวได้นะคะ เพราะก็ยังสามารถเห็นวิวภูเขาสวยๆปังไม่แพ้กันเลย และด้วยความที่เป็นถนนโค้งหักศอกลงเขา จะค่อนข้างอันตรายมากๆนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ความระมัดระวังในการขับรถ และดูบริเวณที่จอดรถกันดีๆค่ะแม้ว่าจะมีการขยายถนนเพิ่มเติมแล้วก็ตาม ยกให้ที่นี่เป็นอีกถนนสวยๆของประเทศไทยที่ต้องไปแชะเช็คอินกันเลยค่ะมุมสวยปังธรรมชาติโดนๆแบบนี้สายเที่ยวรักการถ่ายรูปแบบเราเราจะพลาดได้ยังไงเนอะไปค่ะเตรียมทริปเที่ยวเลยไปแวะที่ถนนเลข 9 ภูเก้าง้อแห่งนี้กันเลยค่ะ แบกกล้องตลอนเที่ยวได้พารถบ้านราคาถูกของเราขึ้นมาถึงจุดชมวิวภูเก้าง้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จุดพักรถออกมาจากอำเภอด่านซ้ายประมาณ 16 กิโลลงโค้งซ้ายมาจุดพักรถอยู่ทางด้านซ้ายกว้างใหญ่ จอดรถได้หลายคันฝั่งตรงข้ามต้นไม้ใหญ่มีศาลเจ้าตรงนั้นเป็นจุดชมวิวทางโค้งรถเข้าโค้งขึ้นภูมาอย่างสวยงามตามคลิปภูเก้าง้อหรือชาวบ้านเรียกว่าโค้งที่ 9 หอลังแขวงการทางเลยมีการขยายถนน ทำให้เป็นจุดเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอนาแห้วที่มีความสวยงามโค้งเป็นตัวเอส โดยเฉพาะหลังฝนตกหรือเข้าสู่ฤดูหนาว ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงมกราคมจะมีทะเลหมอกที่ขาวโพลนเต็มท้องฟ้า ลักษณะเด่น ภูเก้าง้อหรือชาวบ้านเรียกว่าโค้งที่9หอลังแขวงการทางเลยมีการขยายถนน ทำให้เป็นจุดเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอ นาแห้วที่มีความสวยงามโค้งเป็นตัวเอส โดยเฉพาะหลังฝนตกหรือเข้าสู่ฤดูหนาว ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงมกราคมจะมีทะเลหมอกที่ขาวโพลนเต็มท้องฟ้า ประวัติ ภูเก้าง้อตำบล นามาลาอำเภอ นาแห้วจังหวัด เลยในอดีตเป็นพื้นที่สีแดงมีการสู้รบจนเจ้าหน้าที่ เสียชีวิตใกล้บริเวณร่องน้ำสันเขา ถนนสองข้างทางเป็นป่าสงวนถนนสองเลนสวนกันมาเป็นทางโค้งหักศอกลงเขาที่อันตรายมาก จะไม่ค่อยมีรถต่างถิ่นวิ่งมาจะมีก็เฉพาะรถของชาวบ้านจะสัญจรไปมาระหว่างอำเภอ ด่านซ้ายอำเภอ นาแห้วจรมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงเขาจรมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านและญาติของผู้เสียชีวิตจะมาถวายน้ำแดง ดอกไม้ธูปเทียนเพื่ออัญเชิญวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับบ้าน และให้ผู้ที่เดินทางลงเขาภูเก้าง้อปลอดภัย ซึ่งที่จุดชมวิวภูเก้าง้อนั้นถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปแห่งใหม่ในอำเภอนาแห้วอากาศเย็นสบายมากๆยิ่งถ้าในช่วงเช้าด้วยแล้วก็แนะนำว่าถ้าเจอทะเลหมอกต้องไปในช่วงเช้าๆของหน้าฝนค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงมกราคม ถึงจะมีลุ้นได้เห็นหมอกเยอะๆปังๆรับรองว่าน่าจะได้รูปสวยๆออกมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครแพ้ความขี้เกียจและไม่อยากตื่นเช้าๆก็ยังมาถ่ายรูปที่จุดชมวิวได้นะคะ เพราะก็ยังสามารถเห็นวิวภูเขาสวยๆปังไม่แพ้กันเลยและด้วยความที่เป็นถนนโค้งหักศอกลงเขา จะค่อนข้างอันตรายมากๆนะคะ แนะนำว่าให้ใช้ความระมัดระวังในการขับรถ และดูบริเวณที่จอดรถกันดีๆค่ะแม้ว่าจะมีการขยายถนนเพิ่มเติมแล้วก็ตาม ภูเก้าง้อตำบล นามาลาอำเภอ นาแห้วจังหวัด เลยในอดีตเป็นพื้นที่สีแดงมีการสู้รบจนเจ้าหน้าที่ เสียชีวิตใกล้บริเวณร่องน้ำสันเขา ถนนสองข้างทางเป็นป่าสงวนถนนสองเลนสวนกันมาเป็นทางโค้งหักศอกลงเขาที่อันตรายมาก จะไม่ค่อยมีรถต่างถิ่นวิ่งมาจะมีก็เฉพาะรถของชาวบ้านจะสัญจรไปมาระหว่างอำเภอ ด่านซ้ายอำเภอ นาแห้วจรมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงเขาจรมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านและญาติของผู้เสียชีวิตจะมาถวายน้ำแดง ดอกไม้ธูปเทียนเพื่ออัญเชิญวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับบ้าน และให้ผู้ที่เดินทางลงเขาภูเก้าง้อปลอดภัย ภูเก้าง้อถนนลอยฟ้าท่ามกลางสายหมอกถนนหมายเลข 2113 เส้นด่านซ้ายนาแห้วที่เป็นถนนลัดเลาะตามภูเขาคดโค้งถ้าได้มองดูจากด้านบนจะคล้ายกับเลข 9 นั่นเองและยังเป็นจุดชมทะเลหมอกสวยอลังการที่จะมีสายหมอกทอดยาวไปตามทางเหมือนกับสายน้ำแบบนั้นเลยค่ะโดยตลอดถนนทั้งสองฝั่งก็จะมองเห็นผืนป่าสีเขียวได้แบบไม่มีอะไรมากั้นอีกด้วย ประวัติภูเก้าง้อตำบลนามาลาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยในอดีตเป็นพื้นที่สีแดงมีการสู้รบจนเจ้าหน้าที่ เสียชีวิตใกล้บริเวณร่องน้ำสันเขาถนนสองข้างทางเป็นป่าสงวนถนนสองเลนสวนกันมาเป็นทางโค้งหักศอกลงเขาที่อันตรายมากจะไม่ค่อยมีรถต่างถิ่นวิ่งมาจะมีก็เฉพาะรถของชาวบ้านจะสัญจรไปมาระหว่างอำเภอ ด่านซ้ายอำเภอนาแห้วจรมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงเขาจรมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากชาวบ้านและญาติของผู้เสียชีวิตจะมาถวายน้ำแดงดอกไม้ธูปเทียนเพื่ออัญเชิญวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับบ้านและให้ผู้ที่เดินทางลงเขาภูเก้าง้อปลอดภัย ประวัติภูเก้าง้อตำบลนามาลาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยในอดีตเป็นพื้นที่สีแดงมีการสู้รบจนเจ้าหน้าที่ เสียชีวิตใกล้บริเวณร่องน้ำสันเขาถนนสองข้างทางเป็นป่าสงวนถนนสองเลนสวนกันมาเป็นทางโค้งหักศอกลงเขาที่อันตรายมากจะไม่ค่อยมีรถต่างถิ่นวิ่งมาจะมีก็เฉพาะรถของชาวบ้านจะสัญจรไปมาระหว่างอำเภอ ด่านซ้ายอำเภอนาแห้วจรมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำลงเขาจรมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากชาวบ้านและญาติของผู้เสียชีวิตจะมาถวายน้ำแดงดอกไม้ธูปเทียนเพื่ออัญเชิญวิญญาณของผู้เสียชีวิตกลับบ้านและให้ผู้ที่เดินทางลงเขาภูเก้าง้อปลอดภัยซึ่งที่จุดชมวิวภูเก้าง้อนั้นถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปแห่งใหม่ในอำเภอนาแห้วอากาศเย็นสบายมากๆยิ่งถ้าในช่วงเช้าด้วยแล้วก็แนะนำว่าถ้าเจอทะเลหมอกต้องไปในช่วงเช้าของหน้าฝนค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงมกราคมถึงจะมีลุ้นได้เห็นหมอกเยอะๆปังๆรับรองว่าน่าจะได้รูปสวยๆออกมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าใครแพ้ความขี้เกียจและไม่อยากตื่นเช้าๆก็ยังมาถ่ายรูปที่จุดชมวิวได้นะคะเพราะก็ยังสามารถเห็นวิวภูเขาสวยๆปังไม่แพ้กันเลยและด้วยความที่เป็นถนนโค้งหักศอกลงเขาจะค่อนข้างอันตรายมากๆนะคะแนะนำว่าให้ใช้ความระมัดระวังในการขับรถขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังและรับชมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ขอบคุณครับ